ตัวนี้เป็นเซ็ตสองชิ้นนะคะ ผ้ามันยืดไม่ยืดเลย ผ้าไม่ยืดเลยนะคะ ผ้ามันมันลื่นๆค่ะ ใส่แล้วเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ เป็นลายนี้นะคะ เป็นผ้าพิมพ์ทั้งตัว พิมพ์ไม่แตกนะคะ พิมพ์แบบกลมกลืนไปกับชุดเลยค่ะ ซักก็ไม่แตก เวลาซักกลับด้านด้วยนะคะ อกไม่เกินสี่สิบค่ะ อกไม่เกินสี่สิบ เอวขอไม่เกินยี่สิบแปดพอนะคะ กำลังใส่สบายนะ สะโพกไม่เกินสี่สิบค่ะ ขอสามสิบแปดพอดีกว่า สะโพกไม่เกินสามสิบแปด เพราะว่าผ้ามันไม่ยืด พี่สโนสะโพกสามสิบเจ็ด ขอนี้ไม่เกินสามสิบแปดพอกำลังใส่สบายนะ เซตนี้ปกติขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท พี่สโนจัดโปรให้สองร้อยเก้าสิบบาท สองร้อยเก้าสิบบาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่าส่ง ค่าส่งชุดแรกห้าสิบบาท ชุดต่อไปบวกสิบบาทนะคะ ค่าส่งเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทต่อบ้านนะคะ สวยคุ้มมากค่ะ ซื้อหลายชุดหลายตัว หลายแบบรวมกันพี่สโนลดให้นะคะ